แพนโดซอฟท์ เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน แพนโดซอฟท์ พร้อมลุยปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่ง เผยรูปแบบใหม่ที่ใช้พลังชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนเทคโนโลยีการสตรีม โดยไม่ง้อรูปแบบเดิมๆ แพนโดซอฟท์ คือบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ มุ่งมั่นที่จะสร้างแพลตฟอร์มการสตรีมหลายรูปแบบให้แก่ผู้ใช้บริการออนไลน์ โดยรวบรวมคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเข้ามาและใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้ของแต่ละเครื่อง เป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณ เรียกว่า ราเมตรอน จึงเชิญชวนผู้ที่มีคอมพิวเตอร์เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแพนโดโปรเจกต์นี้ด้วยกัน พร้อมแบ่งปันผลกำไรกลับไปสู่ลูกค้า ตอกย้ำความมั่นใจ สร้าง ecosystem สมบูรณ์แบบของการสตรีมมิ่งขึ้นมา ทั้งซอฟต์แวร์ราเมตรอน เครือข่ายชุมชนขนาดยักษ์ และแอปพลิเคชันระดับโลก แพนโดโปรเจกต์นี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการสตรีมมิ่ง และที่สำคัญเราใช้บล็อกเชนเพื่อความปลอดภัย โปร่งใส และตรวจสอบได้
ตัว แพนโดซอฟท์ นะครับ ชื่อตั้งก็มีความหมายแล้ว Pando เนี่ยมีจริงๆ ก็คือเป็นต้นไม้อยู่ในอเมริกานะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีรากเนี่ยชื่อราเมด นะครับ ไม่ใช่ราเมศนะครับ ราเมดนะฮะ แล้วก็รากเนี่ยมันจะแผ่ไปคล้ายๆรากต้นไทรนะครับ เราก็เลยใช้ชื่อเนี่ย มาทำเป็นธุรกิจของเรานะครับ หมายถึง global เขาตั้งขึ้นมานะครับ ตัวเมืองไทยเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ แพนโดซอฟท์ Global นะฮะ อย่างที่เรียนไปแล้วตัว แพนโดซอฟท์ เนี่ยก็คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ จะทำให้ชุมชน แพนโดซอฟท์ ของเราชุมชนราเมตอนของเราเนี่ยสามารถใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับใช้ความเร็วใช้ เทคโนโลยีเข้าถึงเทคโนโลยีสตรีมมิ่งเนี่ยได้เร็วขึ้น เพราะเกิดจากการแชร์กันนะครับแชร์ในด้านคุณภาพยังไม่พอนะครับแต่มีการแชร์ในเรื่องรายได้นะครับ ท่านสามารถเข้าร่วมเป็นเรมิตอนแล้วจะมี รับรายได้ได้จากการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับอย่างที่สองท่านสามารถจะมีส่วนแบ่งรายได้นะครับ ของ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มที่คุณจรัสเรียนไปแล้วนะครับเราทราบอยู่แล้วว่าเราใช้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรเนี่ย เราต้องเสียเงินนะครับเขาจะมีพื้นฐานคือใช้ฟรีแต่แบบไม่พื้นฐานคือถ้าคุณอยากลงโฆษณาคุณ Subscribe พวกนี้คุณต้องเสียเงินนะครับตัวรายได้ที่ได้มาเนี่ย ตัวเรมิตอนจะได้รับส่วนแบ่งด้วยซึ่งแนวความคิดแบบนี้แนวธุรกิจแบบนี้ยังไม่มีใครมีในโลกนี้ครับ
แนวความคิดธุรกิจตรงนี้จริงๆแล้วมันเหมาะกับบุคคลประเภทไหนอะไรยังไงคะ
ทุกคนเลยครับใครก็ตามที่สตรีมมิ่งนะครับท่านใด ใช้สตรีมมิ่งผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะอย่างเช่น YouTube อย่างเช่น Netflix TikTok นะครับท่านก็ใช้ได้หมดผมเชื่อว่าเราที่ยืนอยู่ตรงนี้เราใช้กันหมดทุกคนนะครับ 80% ของเวลา ที่เราใช้ประจำวันเราสตรีมมิ่งแล้วนะฮะทุกท่านเลยนะครับ
แสดงว่าคนที่จะเข้าร่วมได้นี่คือก็แค่มีมือถือแค่นั้นเอง
เริ่มต้นเนี่ยขอเป็นแล็ปท็อปกับ PC ก่อนนะครับส่วนแพลตฟอร์มที่จะใช้ได้ในมือถือ ในตัวแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ คงอีกไม่นานนะครับ
คุณจิรัตน์ครับจุดแข็งของ เราเป็นยังไงบ้างครับ
จุดแข็งของ แพนโดซอฟท์ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดไปนะครับคือเราเป็นการปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งจริงๆคือเราสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะลงทุนด้วยเซิร์ฟเวอร์และ tower ใหญ่ๆเนี่ยเรากระจายตรงนี้ออกมาเนี่ยให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถเป็นตัวช่วยกระจายสัญญาณได้แล้วก็มีการบริหารจัดการด้วยบล็อกเชนซึ่งประสิทธิภาพการส่งกระจายสัญญาณเนี่ยจะดีมากๆนะครับแล้วก็โปร่งใสมากๆด้วยครับผมแล้วก็ราเมตอนที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะสร้างกันเป็นล้านคนทั่วโลกนะครับอันนี้เนี่ยก็คือว่าเราปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาด้วยอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมากๆนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงแพลตฟอร์มที่เราสร้างนะครับแอปที่เราสร้าง4ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Pandojo ซึ่งจะเป็นแอปที่จะเกี่ยวกับเรื่อง e-sport เป็นหลักนะครับเริ่มจาก e-sport แต่ว่าเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยในการกระจายหรือว่าแชร์อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมดีๆของเราไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานสำเร็จการศึกษาหรือว่าการอบรมต่างๆก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้แอปตัว Pandojo ได้ Tutor X เช่นเดียวกันนะครับ Tutor X เนี่ยเราจะเป็นการปฏิวัติวงการการเรียนออนไลน์เลยนะครับทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนกับการเรียนในห้องมากที่สุดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Show Us ซึ่งเป็นแหล่งรวมอัจฉริยภาพหรือว่าความสามารถพิเศษของแต่ละคนแต่มากไปกว่านั้นก็คือว่าแทนที่จะมาแชร์ความสามารถพิเศษเนี่ยเราสร้างแหล่ง Marketplace ที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนหรือจ้างงานกันได้จริงๆนะครับและอันสุดท้ายเนี่ยที่เราทำก็คือว่า Pandogo นะครับเป็นแหล่งรวมความบันเทิงทั้งต่างชาติทั้งทางยุคตะวันตกแล้วก็ทางตะวันออกเราเองแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยผู้ผลิตภาพยนตร์หรือหนังสั้นหรือละครต่างๆที่อยู่ในเอเชียเนี่ยจะมีโอกาสที่จะกระจายข้อมูลหรือว่าเนื้อหาดีๆพวกนี้เนี่ยไปในภูมิภาคเราเองแล้วก็ทั่วโลกมากขึ้นครับผม
ครับผมคุณรัตน์มีโปรโมชั่นอะไรดีๆสำหรับ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมคะ ก็คือว่าเรานะคะก็ได้จัดโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงเทคโนโลยีขนาดนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมาก แต่เราต้องการทุกคนเข้ามาร่วมมากที่สุดวันนี้บริษัทของเราใจป้ำนะคะ ลดมากกว่า 80% นะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาช่วยเราเป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณนะคะ จาก 9,000 บาท สมัครภายใน 30 เมษายนนี้ 1,550 หรือว่า 50 เหรียญก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเรา และมีโอกาสรับส่วนแบ่ง รายได้เมื่อธุรกิจเกิดร่วมกันกับเราด้วยนะคะ และมีอีกเลเวลหนึ่งนะคะก็คือเปิดรับสมัครผู้ร่วมบริหารระดับประเทศนะคะ ที่จะเป็นเราเรียกว่า Metatron ตัวนี้นะคะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูง แล้วก็เปิดได้ 24 ชั่วโมง คุณสมบัติมีแค่นี้เองค่ะ เข้ามาร่วมกับเราและสามารถเปิดคอมพิวเตอร์อยู่บ่อยๆ เปิดได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นแบบโดนใจมากก็คือจาก 30,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้น รีบตัดสินใจสมัครวันนี้นะคะ ภายใน 30 เมษายนนี้ชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของบริษัทธุรกิจเทคโนโลยีระดับโลกร่วมกันกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่องทางการสมัครค่ะ
ค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.pandosoft.org นะคะ